สร้างปาฏิหาริย์ยามเช้าในวันนี้ ด้วยการขอบคุณเงิน ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ขอบคุณอย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือ การที่เราจะสร้างปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณ วันนี้เราจะไม่พูดด้วยความรู้สึกที่อยากได้เงิน เราจะพูดจากความรู้สึกที่เรารู้สึกขอบคุณจริงๆ อยากขอบคุณเงิน อย่างเห็นคุณค่าและสำนึกรู้คุณของเงินจริงๆ ให้ลองย้อนกลับไปคิดถึงในจังหวะ โอกาส หรือครั้งไหนที่คุณได้รับเงินมาแล้วรู้สึกดีที่สุด ไม่ว่าเงินนั้นจะเป็นเงินก้อนใหญ่ ก้อนเล็ก อาจจะเป็นเงินที่พ่อแม่หรือญาติพี่น้องให้มา แล้วคุณรู้สึกดีกับเงินก้อนนั้นมากที่สุด อาจจะเป็นเงินเดือนก้อนแรก หรืออาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากโชคลาภหรือลาภลอย ไม่ว่าจะเป็นเงินจะมากจะน้อย แต่ความรู้สึกที่มีกับเงินจำนวนนั้น เงินที่ได้ในครั้งนั้น ทำให้คุณรู้สึกดีจริงๆ และทุกครั้งที่ย้อนกลับไปแล้วคิดถึง คุณมีความสุขกับความรู้สึกนั้น คิดให้ออก จินตนาการให้เห็นภาพเดิม รู้สึกถึงความรู้สึกดีๆเดิมๆที่เราเคยรู้สึก สัมผัสได้ถึงความรู้สึกดี เราจะขอบคุณเงินก้อนนั้น เราจะขอบคุณด้วยความรู้สึกอยากขอบคุณจริงๆอย่างในวันนั้น และเราก็จะรู้ว่าสำนึกของการขอบคุณครั้งนั้น จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เรา จากการรู้สึกที่เราสำนึกรู้คุณ และเรามีความรู้สึกดีจริงๆ จินตนาการให้เห็นภาพวันนั้นให้ชัด คุณเป็นใคร อยู่กับใคร ที่ไหน แต่งตัวยังไง ความรู้สึกตอนที่ได้หยิบจับเงินในวันนั้น หยิบจับแล้วรู้สึกยังไง คุณยิ้ม และมีความสุขขนาดไหน สัมผัสที่คุณทำได้ในวันนั้น สัมผัสที่ในวันนั้น คุณทำให้คุณรู้สึกดีมาจนถึงวันนี้ จำความรู้สึกตรงนั้นให้ได้ ระลึกถึงความรู้สึกดีที่สุดในวันนั้นให้ได้ ย้อนกลับไป และคิดถึงความสุขนั้นให้ได้ คิดถึงแหล่งที่มาของเงิน ถ้าเป็นคนให้ก็คิดถึงหน้าเขาให้ชัดเจน แต่ถ้าเป็นที่ทำงาน ก็ให้คิดถึงบริษัท ห้างร้าน หรือที่ทำงานของคุณ ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ เงินทุกจำนวนที่ได้มาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ เงินทุกจำนวน ที่ได้มาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ เงินทุกจำนวน ที่ได้มาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ เงินทุกจำนวน ที่ได้มาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ เงินทุกจำนวน ที่ได้มาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ทุกจำนวน ที่ได้มาในตลอดชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ